มาบาดนี้พี่น้องสิพาสานอีจู้ มาจะพาสานอีจู้ดักไปดักปลาไหล เอาต่อ ข้างละหนึ่ง สอง สาม ข้างละ 60 อีจู้ สานอีจู้ มื้อวานลืมลงฮอดคลิป จักตอกอยู่พี่น้องเอ้ย ลืมลงคลิปเฉยมื้อวาน เบิ่ง กินก้นมันแล้ว สานอีจู้ เครื่องมือ หาอยากหากิน หาปูหาปลา มีแนวเฮ็ดให้เบิ่งก็มีอยู่ เอา อย่าบอกมาแต่เมีย <laughs> บาดที่นี่ได้แล้ว เอาแล้วนี่ <laughs> สิสานอีจู้ให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ได้ ใกล้สิพอใส่แล้วเด้ ได้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปใส่มื้อนี้เด้นี่ เฮ็ดแล้ว งาม อันนี้สานใส่สิแล้วแล้วเด้นี่ อันสามหลังนี่เดี๋ยวไปใส่มื้อนี้ พาพี่น้องไปใส่ มื้อเช้ามันลุ้นเบิดนี่สิได้ สิหมานบ่หมานนี่ อันใหม่ สานใหม่ อันปีก่อน ปีกาย ปีก่อนพุ้น ฮ้างสิเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ย เอาไปใส่ก็ถืกปลาไหลก็อันย่อยออกเบิด ถืกปลาไหลย่อยออกเบิดเอาโลด ว่าไอ้มันกรอบมันปอไปเลยนะ เอาจั่งไปเบิ่งตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ